ต้องขอขอบคุณพี่โอ๊ตมากนะครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเราสองคนแล้ว สารวัตรกับทายนั่นเองครับผม แล้วก็ต้องขอสวัสดีนักอ่านชาวเอเวอร์ไวด้วยนะครับ ผมวินเมธวิน รับบทเป็นทายนะครับ จากซีรีส์เพราะเราคู่กันครับ
ครับผมไปครับวชิรวิช ชิวารีครับรับบทเป็นสารวัตรฮะ
เห็นว่าก่อนที่จะถ่ายทำซีรีส์ไบร์ทวินได้มีการเตรียมตัวหนักมากรวมไปถึงได้อ่านนิยายเรื่องเพราะเราคู่กันด้วยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ จริงๆคือผมว่า ส่วนตัวเคยอ่านนิยายแบบพวกนิยาย รักนิยายวัยรุ่นมาเยอะเหมือนกันแต่ไม่เคยเห็นนิยายเรื่องไหนที่มันแบบเหมือนเอาวงดนตรีเอาเพลงอะไรเงี้ยมาเป็นแบบมาเล่าความสัมพันธ์ของตัวละครไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็แปลกดีครับแบบ รู้สึก สนุกอะมันอินไปด้วยเพราะมันแบบเหมือนเราคือปกติเป็นส่วนตัวเป็นคนชอบอ่านหนังสือไปเปิดเพลงไปด้วยอันนี้ก็คืออ่านเรื่องนี้ไปเปิดสครับไปก็คือแบบไปด้วยกันเลยอะไรเงี้ย
มันเป็นนิยายที่ผมรู้สึกว่ามันอินได้ง่ายนะ เพราะว่ามันแบบมันอยู่ในช่วงวัยเดียวกับผม เป็นช่วงวัยมหาลัยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็แบบเล่นฟุตบอลกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกสนุกดีครับ
มันพูดเหมือนมันอยากเป็นสารวัตรอะ แต่ฟุตบอลกีตาร์มันไม่พูดถึงลีกเลยนะ
หลังจากได้อ่านนิยายจบแล้วเรารู้ว่าเราจะรับบทเป็นสารวัตรเป็นไทยแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือผมอะรู้ก่อนว่าจะเป็นทายผมถึงไปอ่าน คือตอนอ่านอะผมก็อ่านว่าคิดภาพว่าตัวเองเป็นทายเลย
เรียกได้ว่ามีความคุยเก่งและก็เข้ากับ
คนง่ายๆเออ
คนได้ง่ายเหมือนไทย ประมาณนี้ครับ ตอนอ่านแล้วแบบเอออยากเล่นอยากเล่นเรื่องนี้มันค่อนข้างเหมือนเราแบบเยอะเลยเกินครึ่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวบางอย่างหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำเตะฟุตบอลหรือเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยคือเราก็ทำอยู่แล้วก็ รู้สึกอยากเล่นรู้สึกอยาก ลองเป็นสารวัตรดูครับ
ซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กันได้ปิดกล้อง ถ่ายจบไปเป็นที่เรียบแล้วเรียบร้อยถูกไหมครับ
ครับผม
มีตอนไหนที่เราชอบมากที่สุดอยากแบบให้แฟนๆได้ติดตามมากที่สุด
ซีนที่ผมชอบนะครับ ก็เป็นซีนที่ ผมเป็น lead อยู่แล้วแบบมันร้อนแล้วผมเป็นลมไปอ่ะแล้วพี่เข้ามาช่วย
อืม
ไอ้เล่นจังหวะที่แบบจับมืออ่ะพี่จำได้ปะ
อืม อืม อืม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 
โหคือมันจี๊ดเข้าแบบ
ทำไมอ่ะซึ้งเหรอ
มันรู้สึกมากเว้ย
โอ้โหชงมาไม่เล่นวะ มันมันรู้สึกจริงมันแบบว่ารู้สึกได้ถึงความเป็นห่วงของสารวัตร
เออมันรู้สึกจริงมากเออ
เออ
นั่นแหละ
ชอบฉากนี่ชอบฉากที่กลุ่มเพื่อนผมกับกลุ่มเพื่อนไทยมากินเหล้ากันครั้งแรกคือเราเคยอ่านนิยายไงแล้วเราก็เราจะชอบคิดจินตนาการว่าไอ้สองกลุ่มนี้เวลามันแบบ มันมานั่งด้วยกันมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วแบบเออได้เห็นอ๋อประมาณนี้เว้ยเป็นหน้าเป็นกันสมายเป็นมีไม้เป็น
อืมอืมอืม
มีกันเป็นอ๋อเออมันแบบชอบชอบสิ่งนี้ครับ
สำหรับเรื่องนี้มีการใช้เพลงของสครับในการดำเนินเรื่องราวทั้งสองคนอินกับเพลงสครับเพลงไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ครับ ถ้าชอบที่สุดชอบอยู่สองเพลงคือชอบเพลง เข้ากันดีอะชอบเพลงใกล้ครับคือปกติอะผมไม่ค่อยฟังเพลงรักแบบไม่ค่อยฟังเพลงรักไทยเลยอะไรเงี้ยแล้วเป็นสองเพลงที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบ มันมันความหมายดีแบบมันไม่ไม่เลี่ยนเกินไปเงี้ยแบบฟังแล้วแบบ พอดีอะเป็นแบบปกติฟังเพลงรักไม่ค่อยได้เพราะบางอันมันแบบบอกตรงๆไปอะไรเงี้ยแต่อันนี้รู้สึกว่าเขาแบบ แต่งได้ดีอะไรเงี้ยครับ
ผมชอบเพลงทุกอย่างครับของสักครับ
ทำไมเหรอครับ
เพราะมันทุกอย่างอะพี่เข้าใจปะ
เออ
เข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออ
นะครับ
ได้ได้ได้เลยวิ
รู้สึกยังไงบ้างที่กระแสตอบรับเราดีมาก ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ประเทศไทย แล้วก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์แบบ worldwide รวมถึงอันดับหนึ่งหมวดละครในเวบูด้วย
ดีใจดีใจครับดีใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนั่นแหละแต่ก็ขอบคุณมาตลอดครับ
ครับขอบคุณอีกครับ
ก็ ขอบคุณอีกครับ
ครับ
หวังว่าจะได้ขอบคุณไปเรื่อยๆจนจบ สิบสาม อี พี เลยฮะ
ทั้งสองคนได้มีแอบไปส่องแท็กตามเทรนด์ที่เป็นแฟนหวีดกันบ้างไหม
ก็ เราก็ดูไปด้วยแล้วเราก็ไถแท็กไปด้วยแหละแบบจริงๆเวลาอันนี้ผมเป็นเองนะเวลาแบบบางทีเราดูอยู่ที่บ้านเรารู้สึกเหมือนเราลองเป็นแฟนคลับตัวเองดูแบบว่าเฮ้ยวันนี้สารวัตรกระต่ายจะไปถึงไหนวะเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันคือตื่นเต้นไปด้วยเอ้ยมันจะไปยังไงมันจะถึงไหนแล้ววะเอ้ยเราจะเล่นเป็นไงวะเพราะเราไม่ได้ดูเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดู react ของแฟนคลับไปด้วยแบบเอ้ยเหมือนเราที่เราดูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยสนุกเหมือนแบบเหมือนเป็นแฟนคลับด้วยแล้วมีเพื่อนเมาส์อย่างเงี้ยเราก็ไปคุยกับเขาเออ
อืม คือผมส่องแท็กอะผมชอบดู react เวลาที่คนอื่นดูเพราะแบบ ผมรู้สึกว่าเออเขาเขาพอเขาเขาชอบกับซีนนี้แล้วเรารู้สึกดีอะที่แบบเราเล่นแล้วแบบเออเขาอินไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ชอบอ่านแต่แบบอ่านแล้วรู้สึกดีใจรู้สึกมีแรงทำงานขึ้นเวลาแบบเจอข้อความประมาณว่าเราทำให้เขาแบบเอ่ออารมณ์ดีขึ้นหรือมีความสุขขึ้นแล้วเขาได้ไปทำอะไรของเขาเหมือนแบบไป cheer up เขาอะไรเงี้ยจะชอบจะแบบอ่านแล้วเราจะรู้สึกดีเหมือนแบบไอ้งานที่เราทำมันไม่ได้แค่แบบว่าให้ความบันเทิงนะแต่งานที่เราทำมันได้ให้กำลังใจได้ให้แรงบันดาลใจกับ คนอื่นด้วยอะไรเงี้ย
ผมก็รู้สึกดีเหมือนกันเพราะว่าแบบผมเห็น แท็กเห็นคอมเมนต์ที่แบบแท็กผมมาอะไรเงี้ยที่แบบเห็นเป็นหน้าผมแล้วแบบเออวันนี้แบบมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยเห็นรอยยิ้มของวินอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแฟนเอเวอร์ไวขอเข้ามาว่าอยากให้ร้องเพลงขั้นกูให้แฟนๆฟังสักนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
โอเค ไม่มีดนตรีแล้วยากเลย
อ่ะ
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน ทำไมต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า อ่ะประมาณนี้พอ
อ่า
อ่า
พี่วินร้องหน่อยไหมครับ
ผมติดกลับแล้วติดกลับสักท่อนดิ
ติดขับ
มันอะไรขนาดนั้น
ฝากให้ติดตามซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series หน่อยครับ
ครับก็ฝากติดตามซีรีส์เพราะเราคู่กันด้วยนะครับ หรือว่า Together the Series on air ทุกวันศุกร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา สี่ทุ่มนะครับ
ครับ
และสำหรับใครที่ดูไม่ทันแล้วก็สามารถดูย้อนหลังบน ไลน์ ที วี เวลา ห้าทุ่มตรงนะครับ
แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับจริงๆซีรีส์เราเนี่ยไม่ได้มีแค่เวอร์ชันซีรีส์นะจริงๆซีรีส์เรามีมีนิยายด้วยนี่ครับผมสองเล่มนี้เลยเพราะเราคู่กันนะฮะใครสนใจใครอยากอ่านเวอร์ชันนิยายก็ไปหาซื้อกันได้นะครับมีสองเล่มนี่ตามนี้เลยแบบนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าช่วงต่อไปนะครับ เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ชื่อเกม Nice to Know You นะครับ
จ้ะ
เราจะมาหาความเป็นไบร์ทวินจากไบร์ทวินด้วยกันเองนะครับ โดยที่ไบร์ทจะต้องเป็นคนตอบคำถามเกี่ยวกับวิน และวินจะเป็นคนตอบคำถามเกี่ยวกับไบร์ทนะครับ
ครับผม
ชอบฟังเพลงแนวไหนครับ พร้อมแล้วหาหนึ่งสองสามถูกไหมครับ
ก็ก็ก็เป็นหนึ่งในที่ฟัง
ของพี่วินถูกไหมครับพี่ใบตอบก่อน
ถูกครับ
อ่า
อืม
อืม
เท่าที่เคยฟังเห็นเห็นน้องเปิดเพลงก็เห็นแต่น้องก็เปิดเพลงเพลงแบบก็เพลงป๊อปเพลงแบบฝรั่ง
อ่าผมชอบฟังเพลงป๊อป
อืม
ส่วนนี้เขาจะชอบฟังเพลงง่วงนอน
ใช่ผมฟังเพลงแบบเพลงเข้านอน
ใช่เปิดปุ๊บ แบบไปเล่นฟีฟ่าอย่างเงี้ยเปิดเพลงโหแทนที่จะเปิดเพลงแบบตื่นเต้นหน่อยเปิดเพลงแบบจะหลับอะเล่นไปแล้ว
เชียร์ฟุตบอลทีมไหนครับ
พี่รู้ของผมอ่ะไม่น่าเลยรู้ว่ารู้ว่า
สามสองหนึ่ง
อ่า
อ่า ถูกไหมครับ
อ่าถ
ถูกไหมู
ก
ไม่ก็ดูแต่เด็กคือที่บ้านอะเชียร์แมนยูทั้งบ้านเลยตั้งแต่แบบรุ่นลุงมาพี่ชายแบบลูกพี่ลูกน้องอะครับแล้วก็มารุ่นผมก็เชียร์แมนยู
เหม็นอะ คือผมมาเชียร์บาร์ซ่าตอนเด็กแบบชอบมากสมัยแบบพวกชาวี่รุ่นนั้นเลยคือเป็นรุ่นที่แบบผมรู้แบบทุกทุกตัวทุกทุกทุกอะไรนะ
แล้ว อินเนสตา เออ นักเตะนักเตะนักเตะ
เออนักเตะใช่แต่ว่าพอแบบโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้ดูครับ
ดูอะไรอยู่ช่วงนี้
ช่วงนี้ดูซีรีส์เพราะเราคู่กันครับ
นี่ภาพยนตร์แนวที่ชอบ
เอ้ยมันเป็นคำถามที่แบบมันมันมัน
สี่
simple แต่มันไม่เคยมีใครมันไม่เคยมีใคร
สาม
ไม่รู้อะ
ถามเว้ย
สองหนึ่ง
หนัง
ถูกต้องไหมครับ
มาเขียนมาเขียนว่าอะไร
อันนี้บอกภาพยนตร์หรือบอกเขาครับ
แอคชั่น
ภาพยนตร์
อ๋อ
รักไงหนังรักไง
อ๋อ อ่ะถูกไหมครับ
ไม่ถูก
ไม่ถูกเลย
ไม่มันเป็นคำถามที่ไม่เคยถามไม่เป็นคำถามที่แบบเมื่อกี้ถึงแปลกใจไงแบบเอ้ยคำถามมัน
ใช่อันนี้ใหม่มาก ใหม่ใหม่ใหม่
simple เว้ยแต่แบบมันไม่เคยมีใครถามว่ะจะชอบดูหนังที่แบบคนเขาว่าดีอ่ะหนังได้รางวัลหรือหนังแบบคนดูเยอะๆอะไรเงี้ยจะอยากอยากดู
แต่ต้องนึก อืม
ผมชอบหนังแอคชั่นครับ
แนวแนวไหน Taken เงี้ย
ใช่แบบแนวนั้นเลย
หนังสือเล่มล่าสุดที่อ่าน ห้า สี่
ไม่รู้
สาม
ไม่รู้
สอง หนึ่ง ไม่รู้ต้องตอบครับ และนั่นก็คือ
และนั่นก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผม
สำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านก็เข้าไปซื้อกันได้นะฮะ
เออ
มีสองเล่มนะฮะ
ชอบอ่านหนังสือไหมทั้งคู่
ผมไม่ชอบ
เด็กๆจะอ่านเยอะกว่าคือเด็กๆคือถ้ามีเกมบอยก็คงเล่นเกมบอยแต่ไม่ไม่มีตังค์ซื้อไงแล้วรู้สึกว่าหนังสือการ์ตูนมันสนุกที่สุดแล้วหนังสือการ์ตูนหนังสือนิยายหนังสือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบจะชอบอ่านหนังสือแล้วก็ถ้าแม่พาไปห้างเงี้ยก็คือแม่ไปซื้อของได้เลยเอาอีดี้ไปโยนไว้ซีเอ็ดซื้อของเสร็จก็คือมาเอาออก
แต่พี่เขาชอบ
เวลาปกติเข้านอนกี่โมงและตื่นกี่โมง อืม อันนี้ไม่
ตีสามเหรอถึงเที่ยง
เออ
ถึงเที่ยงตีสองถึงสิบถูกไหมครับ
เออ
ไม่ถูกของผม
แล้วคุณนอนกี่โมงครับเมื่อวาน
เที่ยงคืนครับ
อ๋อ
ตื่นเก้าโมง
อ๋อ
มึงนอนเที่ยงคืนเหรอ
เออ
เมื่อวานกูเห็นตีหนึ่งมึงยังต่อ <laughs> อยู่เลย
เออ
เอาตีหนึ่งเหรอเออแต่แถวนั้นนะตีหนึ่ง
ไม่ไม่อยากไม่ค่อยอยากคุยอะไรด้วยแล้วคนไม่ค่อยพูดความจริง
มันจำไม่ได้
Character ตัวการ์ตูนที่ชอบ สอง ไทยแลนด์
โดเรมอน
ให้คุณไบร์ทดูหน่อย ถูกไหมครับ
ไม่เดี๋ยวผมไม่รู้ โดเรมอนผมก็ดูนะแต่ผมชอบโคนัน
อ๋อทำไมเออ
ทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบ
มันเป็นนักสืบไงมันดูแบบฉลาด
พี่ไบร์ทล่ะครับ
ครับชอบนารูโตะครับ
ทำไมล่ะครับ
สนุก ครับผม
คิดว่าอีกฝ่ายเหมือนสัตว์ชนิดไหน หมดเวลาครับ โอ้ยเขียนชื่อดีกว่าไหมลูก นั่นก็คือ
โชว์ศิลปะให้เดาให้เดา
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ให้ทูได้ต่ออีกทีให้ต่ออีกที
หมู
หมู
วาดอะไร
หมู่บ้านมีเขา
หมู
ก็ไม่รู้นี่ไงขู่แบบเนี้ยดูดิ
เดี๋ยวนี่มันมีวิธีแก้ให้มันดูเหมือนให้มันดูเหมือนควายอยู่
ยังไงครับ
อย่างนี้
เออเขียนแต่แรกเลยไม่ต้องวาดรูป
ถูกไหม
ไอ้ช่วงหลังผมว่าผมเริ่มไม่เหมือนหมาป่าแล้วอ๋อช่วงหลังผมช่วงหลังผมเหมือนหมาบ้านพี่
จะจะถูกได้ยังไง
ทำไมถึงคิดว่าเขาเหมือนหมาป่าครับ
เขาดูโฉบเฉี่ยวอ่ะเขาดูแบบเป็นนักล่าเขาดูเป็นนักล่า มันดูแบบดูหน้าเขามันดูโฉบเฉี่ยวไอ้พี่แบบ
อ๋อ
มันแบบ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นแบบรถอะไรทั้งรุ่น
อ่ะแล้วคุณไบร์ทล่ะครับทำไมคิดว่าน้องเป็น ตัว
ฮะ
การ์ตูนมีหู
ทำไมคุณคิดอย่างนั้นว่าผมเป็น
โง่ โง่ มันต้องคำนวณว่าโง่
อันนี้หมายถึงในเรื่องเหรอครับหรือว่าชีวิตจริง
ในเรื่องในเรื่องทายไงมันโง่มันไม่รู้
อ่า
มันชอบแบบมันโดนเพื่อนปั่นเพื่อนพูด
อ่ะ
เพื่อนพูดอะไรก็เชื่อสารวัตรหลอกล่ออะไรก็ไม่เคยทันอะไรเงี้ยก็เลยว่ามันโง่เรียกมัน
ครับ ใช่ บอกอะไรก็ไม่รู้
เออไอ้ควายอะไรเงี้ยอืม
เออ
หมายถึงในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
ถ้าอยากสนิทกับอีกฝ่ายเราจะต้องทำยังไงครับ สามสองหนึ่ง
สวัสดีกัน
ก็มันเห็นจะกินอ่ะเห็นแบบเห็นพี่องพี่ออฟล่อเห็นแบบเวลามันแบบเนี่ยพี่อีทมาเดินมาแล้วห้องนู้นมีของกินแล้วมันก็ไปเนี่ยห้องพี่ออฟมีขนมมันก็เดินไปคือแบบเอาอยากรู้จักก็เอาของกินมาเอามีอันนี้อร่อยมันก็กินอยากอยากรู้จักก็เอาของกินมาล่อมัน
ชอบกินชอบกิน
ชอบกินชอบกิน
เตะบอลผมอ่ะก็เริ่มจากไปเตะบอลกับเขาเหมือนกันตอนแรกนี่คือแบบเขาไม่คุยกับผมเลยแต่พอไปเตะบอลเสร็จอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยวินเป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างไปไหนต่อไปไหนต่ออย่างนี้เลย
อืมคิดว่าอีกฝ่ายชอบคนนิสัยแบบไหน สาม
อืม
สองหนึ่งหมดเวลาครับ พาม
หมดเวลาเขียนได้แค่นี้เอง
อ่ะงั้นเขียนให้ต่อสมมติถ้าให้ต่อเขียนว่าอะไร
อ๋อ
อ่า มีโปรนาวเข้ามาอีกนิดนึง
ดีมากกว่าแล้วเข้ากันดีก็คือคนที่เขาคนที่เข้ากับพี่เขาแบบเข้ากันดีอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ จบ
วินพี่บอยขอพูดเล่าใหม่อีกที ที่เขาน่าจะเข้ากันดี
ถ้าคุณอยากรู้ว่าที่วินเขียนหมายความว่าอะไรคุณต้องลองไปฟังเพลงเข้าวันเดียวนะครับดู
เออ
เออ
คุณวินจะชอบคนแบบนี้เหรอครับทำไม
ใช่ชอบคนดีครับแต่ว่าถ้าดีเฉยๆจะไม่พอก็ต้องดีมากๆประมาณนี้
อื ม เราเคยแอบตั้งฉายาให้อีกฝ่ายว่าอะไร หมดเวลาครับมาสามสองหนึ่ง โอเคครับ
เป็นฉายา
ผมขอไปที่
นี่ใช่อ่ะ
คุณวชิรวิทย์ก่อน
เป็นสิ่งที่มันอยากจะเรียกผมแต่มันไม่เรียกเลยคิดในใจคิดในใจ
คิดในใจ
เออ
แต่คิดบ่อยไง
เออ
ไหมถูกไหม
ถูกไหมถูกไหม
มีบ้าง พูดตรงๆเลยมีบ้างผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เลยผมก็เลยตามในเรื่อง
อืม
ไป
ถูกไหมครับคุณไบร์ท
ไม่ถูกไม่ถูกไม่รู้อ่ะไม่
ไม่ถูก
ไม่รู้อ่ะผมยังไม่รู้เลย
ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้ง
แต่ก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่
จิ้นอยู่
ส่วนไหนของร่างกายที่ชอบที่สุด สาม สองหนึ่ง อืมถูกไหมครับให้เขาดูหน่อยให้เขาดูหน่อย
ไม่ถูก
พี่ถูกเหรอ
จมูกมั้งจมูกผมอะ
อืมแบบพอใจพอใจในจมูกตัวเองที่สุด
ชอบจมูก อืม พอใจ
โอเคประมาณ
ตา
แล้วตอบนี่
ก็ได้อยู่ตาก็ได้ตาก็ได้
เอาจะก็ได้ทำไมอ่ะเอาดีดี
ก็ได้ไหมล่ะ ไม่มันแบบพอ พอๆกันหลายอย่างแต่ตาก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ชอบ
นี่เขาเรียกว่าชอบทุกส่วนในร่างกายตัวเอง
ก็เออ
ไม่ใช่
คือมันดีที่ดีทุกอย่างแล้วไงมันดีทุกอย่างแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรที่แบบ
อืม ขอสามคำจำกัดความเป็นไบรท์วินให้หน่อย วินจำกัดความเป็นไบรท์ใช่ไหม หมดเวลาครับ นั้นได้ คุณไบรท์ทำไมถึงตอบว่ากินนอนเล่นเพราะว่า
ไม่มันพูดแล้วเนี่ยเราไปถามคนอื่นในกองอ่ะสามสามคำเนี้ยเหมือนใครสุดก็คือโต้ต่อยวิน
ครับ เออ
ก็มันมันกินไม่กินมันก็นอนไม่นอนมันก็ไปกวนชาวบ้านมีแค่นี้
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ได้อยู่
ได้
อยากกลับบ้าน
อืม
ถูกไหมครับคุณไบรท์
คิดว่าไงอ่ะ
<laughs> มากองปุ๊บมาถึง กินข้าวเสร็จ
หกโมงครึ่งอ่ะเช้าเช้าอ่ะอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ไอวิน อยากกลับบ้านว่ะ
มา เพิ่งมาเอง
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามพวกเรา ยังไงเราขอส่งกลับไปที่พี่โอ๊ตนะครับ